ฝั่งนี้นะครับเป็นจุดชมวิวเมืองพัทยานะครับ สามารถเห็นเมืองพัทยา เห็นทะเลพัทยาได้แบบสวยงามมากครับผม ฝั่งด้านหน้านะครับ ซ้ายมือ จะเป็นท่าเรือนะครับท่าเรือแหลมบาลีไฮนะครับผม นะครับท่านทุกท่านดูครับเมืองพัทยา ตอนช่วงกลางวันก็จะมีบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้นะครับ ไปครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปกราบสักการะพระ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ Khuninn จะพาทุกท่านไปกราบสักการะพระอนุสาวรีย์ของเสด็จเตี่ยนะครับ พระอนุสาวรีย์ของ เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่เขาพระตำหนักนะครับ หรือเรียกอีกจุดหนึ่งเรียกอีกชื่อหนึ่งคือ เขาสทร5นะครับ จุดชมวิวเขาสทร5นะครับ ที่เขาพระตำหนักนะครับ ไปทุกคนตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมออกจาก วัดพระใหญ่นะครับ ที่บนเขาพระตำหนักเช่นกันนะครับ แต่ว่าอยู่คนละฝั่งกันนะครับณตอนนี้ผมกำลังลงจาก วัดพระใหญ่นะครับ บนเขาพระตำหนักนะครับ เพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ข้ามไปยัง จุดชมวิวสทร5หรือว่า พระอนุสาวรีย์ของ เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับผมไป ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับ ผมยังมีเวลาอยู่นะครับ ก่อนที่จะถึงเวลานัดรับคุณเจ้านายนะครับผม นะครับใกล้ถึงแล้ว ตรงนี้จะเป็นจุดทางขึ้นนะครับสทร5เขาพระตำหนัก หรือว่าจุดชมวิว นี่ครับทางขึ้นค่อนข้างที่จะลาดชันนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นอะไรนะครับไม่มีผลอะไร ขึ้นสบายๆนะครับ แต่หากว่าท่านใดขึ้นไม่ค่อยชำนาญก็ แนะนำนะครับ ใช้เกียร์ต่ำไว้นะครับผม ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปหาที่จอดรถก่อน นะครับ หวังว่าที่จอดจะโอเคนะ ต้องวนอีกรอบนึงครับ ที่จอดพอมีอยู่ สบายๆครับผม นี่ครับผมได้ที่จอดเรียบร้อย จากจุดที่ผมจอดรถตรงนี้ก็ใช้เวลาเดินประมาณสัก 30 เมตรนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นจุดชมวิวเมืองพัทยานะครับ สามารถเห็นเมืองพัทยา เห็นทะเลพัทยาได้แบบสวยงามมากครับผม ฝั่งด้านหน้านะครับ ซ้ายมือ จะเป็นท่าเรือนะครับ ท่าเรือแหลมบาลีไฮนะครับผม นี่ครับทุกท่านดูครับเมืองพัทยา ตอนช่วงกลางวันก็จะมีบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้นะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปกราบสักการะพระอนุสาวรีย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ หรือว่าเสด็จเตี่ยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากทุกคนทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ Khuninn_family ด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวไป บูชาดอกกุหลาบนะครับ ถ้าเราจะบูชาเสด็จเตี่ยเราต้อง ซื้อดอกกุหลาบนะครับ นี่ครับได้ดอกกุหลาบ2ดอกนะครับ บวก ชุด ธูปเทียนนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปสักการะบูชา พระอนุสาวรีย์ของเสด็จเตี่ยนะครับ หรือว่าพระอนุสาวรีย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ
กล้องส่องดูเรือตาดีไม่ต้องใช้กล้องก็ได้ครับ
มองไกลๆอย่าง
บรรยากาศวิวทะเลสวยงามมากครับ นี่ครับณจุดนี้ คล้ายๆกับเราอยู่บนเรือนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับหัวเรือนะครับผม นี่คือ บรรยากาศทะเลพัทยา บรรยากาศวิวเมืองพัทยามุมสูงมุมบนเขาพระตำหนักนะครับผม วันนี้สังเกตว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยนะครับทั้งต่างชาติ มากราบสักการะณสถานที่แห่งนี้เยอะมากครับ ผมก็เช่นกันนะครับ ผมมาพัทยาที่ไรนะครับ ผมต้องแวะ มาสักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เพื่อ อย่างว่าแหละเพื่อความเชื่อเนาะ ไปครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปกราบสักการะขอพร เสด็จเตี่ยก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายพาทุกท่านดูรอบๆนอก ความสวยงาม รอบๆนอกอีกทีหนึ่งนะครับณขณะนี้นะครับผม ได้ทำการ กราบสักการะบูชา ขอพรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศจุดชมวิว บนเขาสทร5นะครับ มีความสวยงามมากครับผม วันนี้นักท่องเที่ยวคนไทยมากราบสักการะขอพรณจุดสถานที่แห่งนี้เยอะมากครับทุกคนณตรงนี้นะครับจะเป็นจุด กล้องส่องทางไกลนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุด เช็คอินนะครับ หรือว่าภาพจำลองของปราสาทสัจธรรมนะครับผม ไปครับผมทุกคน วันนี้ Khuninn ขออนุญาตไปทำงานต่อละ 11 โมง นะครับ ผมมีเวลา1 ชั่วโมงนะครับ เพื่อไปเตรียมตัวรอ รับคุณเจ้านายนะครับ เพราะว่าผมนัดคุณเจ้านายไว้ที่ เที่ยงตรงนะครับ วันนี้ เพื่อที่จะขับรถกลับกรุงเทพมหานครนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่มีความสวยงามมาก เปิดเวลา 8 โมงนะครับ ถึง 6 โมงเย็น นะครับผม นี่ครับผมสวยงาม ป่ะครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ Khuninn ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปใหม่ เจอกันคลิปหน้านะครับ สุดท้ายนะครับ Khuninn ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เดี๋ยวมีคน